ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวระบบสายฟรีทุกท่านกันด้วยนะผมเราเนี้ยกลับกันมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะผมซึ่งคราวนี้ผมมาตามหากันนะผมก็คือเสื้อ NHL นั้นเพื่อนของชิ้นนี้ครับแจกด้วยกันทั้งหมดประมาณ 5,000 ชิ้นนั้นเพื่อนและตอนนี้เนี่ยออกไปประมาณ 2,500 ชิ้นนั้นเพื่อนส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันในวันนี้นั่นคือ map NHL นั้นเพื่อนซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เพื่อนเข้ามาในเกมนะผมโดย quest นี้ครับผมบอกเลยว่ามันไม่มีอะไรยากเลยนะเพื่อนแต่เนี้ยผมเพราะคนที่ขอคลิปให้ผมทำเสื้อนั้นเพื่อนอันนี้ครับผมก็อยากทำอยู่นั้นเพื่อนแต่ผมไม่รู้ว่าตอนนี้เขาแก้ bug หรือยังนั่นเองนะผมโดย quest วันนี้ครับผมจริงๆเนี่ยเสื้อนะผมที่เราต้องได้เนี่ยมีทั้งหมดด้วยกัน4ตัวนั้นเพื่อนแต่ตอนนี้ผมเกมมันยัง bug อยู่หรืออะไรไม่รู้นะครับเพราะเมื่อกี้นะผมเอาตัวหลักเข้ามาทำเนี่ยเสื้อนะผมทำไปแล้วเนี่ยบางคนนะผมอย่างพี่ในดีของผมเนี่ยได้มากสุด3ตัวนะเพื่อนแล้วก็ตัวหลักที่ผมเอามาทำเนี่ยได้แค่1ตัวเท่านั้นเองนะส่วนวิธีทำนั้นเพื่อนขั้นตอนแรกนะผมใครที่เกิดมานะผมเพื่อนๆจะเกิดตรงนู้นใช่ไหมให้เพื่อนนะผมวิ่งทำการเข้าประตูตรงนี้มาได้เลยวิ่งเข้าประตูมานะครับแล้วหลังจากนั้นนะผมให้เพื่อนๆเลือกคำว่า All Star ทางด้านซ้ายมือนั่นเองนะผมเสร็จแล้วกด Semi Final 2 อันข้างล่างนี้นั้นเพื่อน พอมาถึงตรงนี้นั้นเพื่อนคนไหนที่ quest ไม่ขึ้นนะครับอันนี้เพื่อนๆต้องรอสักแป๊บหนึ่งนั้นเพื่อนรอ map มันโหลดอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะผมนี่เลยเขาจะขึ้นมาหน้าตาประมาณนี้นะเพื่อนเสร็จแล้วนะผม quest ตรงนี้เนี่ย quest มันยังจะไม่เริ่มนั้นเพื่อนอันนี้ผมเพื่อนๆต้องรอการแข่งขันเขาเริ่มก่อนนะผมนี่เลยหน้าตาการแข่งขันก็จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนเขาจะมีคนมาแข่งขันครับแล้วเวลาข้างล่างของเพื่อนจะนับอย่างนี้นะแล้วจากนั้นไม่มีเลยนะเพื่อนอันนี้ครับเขาเหมือนให้เราตอบคำถามให้ถูกทั้งหมด8ข้อเนี่ยแต่ที่ผมเจอมาเนี่ยมีประมาณ 5-6 ข้อประมาณนี้นะครับผมไม่น่าเกินนะพอทุกครั้งนะผมที่เวลาตรงนี้ข้างล่างนับหมดนะเพื่อนอันนี้เพื่อนๆต้องออกแล้วก็กดเข้ามาใหม่นะเพื่อนงงไหมไม่น่างงนะครับผมเดี๋ยวผมจะขอทำการรอไปเรื่อยๆนะเพื่อนอันนี้เพื่อนๆต้องรออย่างเดียวนะผมให้ quest มันขึ้นมานะแล้วเดี๋ยวผมตัดมาอีกทีเนี่ยตอน quest มันขึ้นมาเลยแล้วกันนะผม เนี่ยผม quest เราขึ้นมานะครับเขาจะขึ้นมาหน้าตาประมาณนี้นะเพื่อนเป็นแถบเหลืองๆขึ้นมาครับอันนี้เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมีคำถามมาให้เราตอบนะเพื่อนซึ่งคำถามเนี่ยอันนี้นะเพื่อนๆสามารถตอบตามผมได้เลยนะผมข้อนี้นะผมถ้าใครเจอแบบผมตรงนี้นะให้เพื่อนตอบคำว่า 2018 นะครับผมกดติ๊กไปถ้าคนไหนตอบถูกเนี่ยก็ขึ้นเครื่องหมายสีเขียวอย่างเงี้ยนะเพื่อนแล้วก็คนไหนที่ตอบผิดเนี่ยอันนี้ก็ไม่เป็นไรนั้นเพื่อนไม่มีปัญหาอะไรแต่เพื่อนต้องรอตอบใหม่นั่นเองนะเพื่อนกด 2018 แล้วก็กดรอนั้นเพื่อนแล้วหลังจากนั้นนะผม quest ของเพื่อนนะผมจะขึ้นมาทางด้านซ้ายมืออย่างงี้นะเพื่อนว่าเราเนี่ยตอบคำถามไปทั้งหมดเนี่ย1ข้อละเห็นไหมอันนี้เราต้องตอบให้ถูกทั้งหมด8ข้อนั้นเพื่อนและเสร็จแล้วเนี่ยก็ไม่มีอะไรนั้นเพื่อนอันนี้ครับเพื่อนๆก็แค่รอต่อไปนะผมตัวคำถามต่อไปเนี่ยเขาขึ้นมานั่นเองนะครับเดี๋ยวผมตัดไปเลยแล้วกันนะผมให้ครบนะว่าผมเจอคำถามไหนบ้างนะเพื่อนอันนี้ผมข้อที่2ผมนะผมขึ้นมาตอนเหลือ7นาทีนั้นเพื่อนอันนี้ครับเพื่อนๆก็ตอบคำถามเหมือนเดิมได้เลยนั้นเพื่อนโดยคำตอบของข้อนี้นะผมข้อที่ถูกก็คือ DET ข้างบนนี้นะผมตอบตามไปได้เลยนะครับอันนี้ก็เหมือนเดิมนั้นเพื่อนพอเพื่อนตอบเสร็จปุ๊บเนี่ยก็รอเวลามานับต่อนั้นเพื่อนเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมตัดมาข้อที่3เลยนะครับแล้วข้อที่3ของผมนะครับผมเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคนไหนที่เจอแบบผมนะผมก็เพื่อนๆตอบคำถามไปได้เลยอันนี้ข้อนี้จะตอบคำว่า77ตรงนี้นะเพื่อนโอเคต่อไป เขียวแน่นอนครับผมตอบตามผมเนี่ยแต่คำถามนะผมคนที่เจอเนี่ยมันจะสลับกันนะเพื่อนมันอาจจะไม่ตรงเหมือนผมเป๊ะๆทุกรอบนั้นเพื่อนอันนี้ใครเข้ามาใหม่เนี่ยก็จำคำถามไว้นะครับหรือว่าใครที่มีกระดาษจดอันนี้เพื่อนๆก็สามารถเอากระดาษขึ้นมาจดได้เลยนะผมก็ข้อที่4นั้นเพื่อนข้อที่4นะผมใครที่เจอคำถามแบบผมเนี่ยอันนี้เพื่อนๆสามารถตอบตามได้เลยอันนี้ผมให้เพื่อนเลือกคำว่า Atlantic นะเพื่อนโอเคต่อไปครับผมถ้าผมจะไม่ผิดนะผมการแข่งขันรอบนึงเนี่ยเราจะตอบคำถามได้ประมาณ4ข้อนะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแต่ละคนเนี่ยจะได้เท่าผมหรือเปล่านะเพราะบางทีเนี่ยตัวหลักที่ผมเข้ามาทำนะผมบางที quest มัน bug ก็มีนั้นเพื่อนตอบคำถามไม่ได้ก็มีซึ่งตัวหลักของผมเนี่ยเข้าออกเข้าออกเป็นว่าเล่นเลยนั้นเพื่อนใครที่ดูคลิปนี้นะผมถ้า quest เวลาตรงนี้ข้างล่างเขาไม่เดินนะครับให้เพื่อนทำการกดออกแล้วเข้าใหม่นั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวตัดไปที่ข้อต่อไปเลยนะครับอ่ะเนี่ยผมอย่างที่ผมบอกไว้เลยนะเพื่อนรอมาอย่างนานนะเพื่อนสรุปเวลาข้างล่างนี้ไม่เดินเห็นไหมเป็นปัญหาที่ผมเจอนะผมเพราะของชิ้นนี้นะมัน bug อยู่นั้นเพื่อนใครที่เจออย่างนี้นะครับให้เพื่อนทำการวิ่งออกประตูไปก่อน1ทีนั้นเพื่อนโอเคออกมาตามผมนะผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะส่งเรามาที่จุดเกิดนั้นเพื่อนอันนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้าไปประตูที่เดิมได้เลยนะผมอ่ะผมขออนุญาตวิ่งไปก่อนละกันโอเคผมวิ่งมาที่เดิมนั้นเพื่อนเสร็จแล้วก็เลือกเหมือนเดิมนะผมใครที่จะเข้าประตูนะกด E 1ทีนะผมเสร็จแล้วเนี่ย กดคำว่า All Star นะเพื่อนแล้วก็เลือกเป็น Semi Final นั่นเองนะครับ พอคนไหนที่เข้ามาแล้วครับอันนี้เพื่อนๆไม่ต้องแปลกใจนะเพื่อนว่าทำไมเป็น0/8นะอันนี้เดี๋ยวเพื่อนๆรอโหลดสักแป๊บนึงแล้วผมเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะตัดมา quest เราที่เดิมนั้นเพื่อนนี่เลยนี่เห็นไหม quest ของผมเนี่ยขึ้นมาตอนนี้ก็4/8เหมือนเดิมละเสร็จแล้วเราก็รอเหมือนเดิมนะเพื่อนให้เพื่อนๆรอการแข่งขันเขาเริ่มนะผมแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะมีคำถามมาให้เราตอบนะแล้วเดี๋ยวมาดูนะผมว่าชุดคำถามชุดต่อไปที่เราจะได้เนี่ยมันจะเหมือนเดิมกับที่ผมได้หรือเปล่านะอ่ะอันนี้นะผมชุดคำถามผมขึ้นมาแล้วเสร็จแล้วนะผมเห็นไหม quest คำถามนะผมบางทีเนี่ยใครที่เข้ามาใหม่เนี่ยมันก็ซ้ำอยู่อย่างนี้นะเพื่อนซึ่งผมเนี่ยไปเจอมาผมก็มีประมาณ 5-6 ข้อนะเพื่อนอ่ะอันนี้ก็เป็นคำถามข้อที่5ของผมละให้เพื่อนตอบไปได้เลยนะครับอ่ะคำถามนะผมน่าจะเหมือนเดิมเลยนะเพื่อนอันนี้เพื่อนตอบคำว่า DET นะผมตอบไปได้เลย แล้วเดี๋ยวถ้าคำถามมันซ้ำยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมตัดไปไวๆแทนนะกันนะครับผมถ้าไม่เจอคำถามซ้ำเนี่ยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะผมเพราะตอนนี้น่ะผมก็ตอบไปทั้งหมด6/8แล้วก็เท่ากับว่าตอนนี้ผมก็เหลือแค่2ข้อเท่านั้นนะครับผมแล้วเดี๋ยวตัดไปอีกทีครับผมตอนที่เราไปเจอข้อต่อไปเลยละกันคำถามน่าจะชุดเดิมเลยนะเพื่อนนี้เพื่อนตอบ77ไปได้เลยนะ น่าจะมีประมาณ 4-5 ข้อประมาณนี้นะเพื่อนเพราะมันก็วนๆซ้ำๆอยู่นะผมก็เพื่อนๆก็ตอบไปได้เลยคนที่เจอคำถามซ้ำๆเนี่ยก็ตอบไปได้เลยครับผมข้อสุดท้ายของเราละแหมรอโคตรนานนั้นเพื่อนก็เรา quest นี้นะทำประมาณเกือบ20นาทีได้เลยนะอ่ะอันนี้ผมใครที่เจออย่างผมนะผมให้เพื่อนตอบว่าแอตแลนติกนั้นเพื่อนน่าจะไม่ซ้ำนะข้อนี้หรือซ้ำก็ไม่รู้อ่ะกดตอบไปผมแอตแลนติกนั้นเพื่อน อ่ะก็ครบทั้งหมด8ข้อแล้วนะเพื่อนการให้เพื่อนกดปิดได้เลยนะแล้วหลังจากนั้นนะผมใครที่ทำ quest จนครบเนี่ยอันนี้ครับเพื่อนๆสามารถมากดเคลมของตรงนี้ได้เลยแต่ผมย้ำนะเพื่อนของอันนี้ครับผมก็ไม่รู้ว่าตัวนี้ของผมเนี่ยจะรับได้ทั้งหมดกี่ตัวนะเพราะตัวหลักของผมนะผมรับได้แค่ตัวเดียวนะรับตัวแรกแล้วตัวอื่นก็รับไม่ได้เลยอ่ะใครที่จะเอาแล้วผมก็แนะนำว่าให้เพื่อนผมมารับตัวที่ถูกใจก่อนละกันอย่างของผมนะผมจะขอเลือกเป็นสีอะไรดีสีเหลืองดีกว่าเอาสีเหลืองดีกว่านะเพื่อนเพราะผมกลัวว่าถ้าผมรับตัวสีเหลืองแล้วตัวอื่นจะรับไม่ได้นะผมก็เลยจะเอาตัวนี้ไว้ก่อนนะผมอ่ะกดรับได้เลย เสื้อเขาก็จะเด้งลงมาอย่างนี้นะเพื่อให้เพื่อนทำการกดรับได้เลยนะผมเสร็จแล้วเหมือนเดิมนะเพื่อนเดี๋ยวผมจะขออนุญาตทำการตัดออกไปดูข้างนอกผมว่าเราเนี่ยได้เลขที่เท่าไหร่นะครับเขาจะอยู่ในเสื้อผ้าส่วนของเสื้อนั่นเองนะเพื่อนขออนุญาตใส่เลยละกันผมขอถอดชั้นนอกก่อนนะครับผม เป็นไงไอ้หนุ่มชุดเหลืองเข้ากับหมวกด้วยนะ <laughs> เลือกมาเมื่อกี้ไม่ได้ดูว่าหมวกเราใส่อะไรอยู่นะเนี่ยผมหน้าตาหลังใส่เฟี้ยวๆเลยสำหรับเสื้อตัวนี้นะผมขออนุญาตดูเลขสักนิดนึงนะผมเลขที่ออก ปั๊บ364นั้นเพื่อนนะเป็นไงก็ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนสำหรับใครที่อยากได้ของชิ้นนี้ยังไงก็อย่าลืมเข้าไปลองทำกันแล้วกันนะผมว่าเพื่อนเนี่ยได้ทั้งหมดกันกี่ตัวนะเพื่อนเอาละครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะผมแล้ว EP หน้าผมจะพาไปรับอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าจ้า ได้กี่ตัวก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะจ๊ะ